วัสดีค่ะ วันนี้พวกเราขอเสนอผลิตภัณฑ์ Warmate เสื้อที่ตอบโจทย์ทุกสภาพอากาศ ไม่ว่าจะร้อน หนาว หรือฝนตกค่ะ
ในปัจจุบันสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ทำให้หลายคนต้องพกเสื้อหลายแบบ ซึ่งเพิ่มภาระและไม่สะดวกสบายระหว่างเดินทาง
จึงคิดค้น Warmate เสื้อที่สามารถปรับอุณหภูมิให้เหมาะกับสภาพอากาศได้ในตัวเดียว ใส่สบายและคล่องตัวทุกโอกาส
ตัวเสื้อทำจากผ้านาโนเสริมด้วยเส้นใยพิเศษคุณภาพสูง ช่วยเก็บความร้อนเมื่ออากาศเย็น และระบายอากาศเมื่ออากาศร้อน
ข้อได้เปรียบของเราคือ วัสดุคุณภาพดี ดีไซน์เรียบหรู สามารถสั่งออนไลน์ และมีระบบปรับอุณหภูมิในตัว ทำให้โดดเด่นกว่าผลิตภัณฑ์ทั่วไป
และครอบคลุมทุกสภาพอากาศ พกพาสะดวก ใช้งานง่าย ดีไซน์เหมาะสมกับวัยทำงานที่เจออากาศเย็นและอากาศร้อนพร้อมๆกัน
ทีมของเราประกอบด้วย เมย เมืองยโส หยก เมืองอุทัย เบล เมืองจันทร์ และชาลี เมืองสตูล เราร่วมกันพัฒนาแนวคิดนี้เพื่อให้ผู้ใช้สะดวกสบายยิ่งขึ้นค่ะ
ไม่ว่าจะร้อน จะฝน หรือหนาว คิดถึงวอร์มเมด เสื้อเดียวอยู่สบายได้ทุกสภาพอากาศ ขอบคุณค่ะ